ในวาระมหามงคลดลสวัสดิ์ จอมกษัตริย์เอกองค์พระทรงศรี ผ่านพิภพเลอศักดิ์วงจักรี พระภูมิร่มเกล้าของชาวไทย ทรงเจริญพระชนมายุ หกรอบนักสัตลุวรสมัย กราบอัญเชิญคุณพระรัตนตรัย อำนวยชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ร่วมกับผู้มีใจรักลิง ร่วมกันทอดผ้าป่าอาหารลิง มีพ่อค้าแม่ค้าตลาดสด รวมถึงประชาชนทั่วไป นำผักสดผลไม้ นมเปรี้ยว มาถวายกันอย่างคึกคัก พร้อมจัดขบวนรถสามล้อเครื่อง เดินทางไปให้ลิง กันถึงสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ที่วัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง จัดทอดผ้าป่าอาหารลิง ซึ่งมีพ่อค้าประชาชนผู้มีใจรักลิง ทยอยนำอาหาร ประเภทผักผลไม้นานาชนิด มาถวายให้กับคณะสงฆ์กันอย่างคึกคักค่ะ รวมทั้งมีการนำนมเปรี้ยวที่เชื่อว่าลิงชอบ มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย จนถึงเวลา เก้านาฬิกา ได้เริ่มพิธีทอดผ้าป่า หลังเสร็จพิธีได้ร่วมกันขนย้ายผักผลไม้ จากการทอดผ้าป่า ขึ้นรถสามล้อเครื่องจำนวนสี่คัน รถกระบะหนึ่งคัน นำขบวนอาหารลิงออกจากวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง และได้เดินทางไปยังสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร โดยมีพระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์นั่งไปกับรถสามล้อเครื่อง ตามระยะทางจะมีชาวบ้านยกมือสาธุ ด้วยความปลื้มปิติ แม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายลงมา เมื่อขบวนอาหารลิงไปถึงสวนอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี มีเจ้าหน้าที่ของสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ให้การต้อนรับ พร้อมนำคณะผู้มีใจรักลิง คนรักลิง เข้าชมลิงในกรง พร้อมนำผัก เช่นผักกาดขาว ผักชี ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว นมเปรี้ยว เลี้ยงลิงด้วยตนเอง ทำให้บรรดาลิงเมื่อเห็นอาหารมาถึงที่ พากันร้องเจี๊ยวจ้าว เรียกพรรคพวกมากินอาหารกันอย่างสนุกสนานค่ะ ซึ่งอาหารที่ลิงชอบก็คือผักสดตามด้วยผลไม้ ซึ่งทางคณะที่นำอาหารจากการทอดผ้าป่ามาให้ในครั้งนี้ ยังได้แบ่งแยกให้ลิงได้รับอาหารเท่าเทียมกันอย่างครบถ้วน กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ นอกจากนี้ยังมีอาหารเม็ด อาหารแห้ง ที่ยังเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บเอาไว้ให้ลิงได้กินในช่วงต่อไปอีกด้วยค่ะ พระครูสิริจริยาภรณ์ได้กล่าวว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าลิงที่จังหวัดลพบุรีในตัวเมืองเก่า มีจำนวนมากจนสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ทางด้านความเป็นอยู่การท่องเที่ยว ซึ่งหลังจากทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยนำลิงตามตึกเมืองเก่าย้ายมาเข้าสู่บ้านหลังใหม่ ณ สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ทางวัดเสาธงทอง และผู้มีใจรักลิงจึงร่วมกันจัดทอดผ้าป่าอาหารลิงขึ้น ในทุกวันอาทิตย์ เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญ ด้วยการนำอาหารไปเลี้ยงลิง ซึ่งจะได้รวบรวมอาหารประเภทผัก ผลไม้ นมเปรี้ยว ที่เหลือจากการขายของพ่อค้าแม่ค้านำมาเป็นส่วนร่วมให้เป็นอาหารของลิง ดีกว่าจะนำไปทิ้งให้เน่าเสียค่ะ หลังจากทอดผ้าป่าถวายเป็นของสงฆ์แล้ว ก็จะทำการรวบรวมนำไปให้ลิงที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ดังนั้นขอเชิญชวนญาติพี่น้องที่มีจิตกุศล เอื้ออาทร สิ่งที่กินเหลือแล้วหรือเหลือจากการขาย หรือจะเป็นอาหารสัตว์ประเภทอาหารสุนัข ซึ่งเป็นอาหารแห้ง สามารถเก็บไว้ได้นาน เอามาแบ่งปันให้น้องลิงได้มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ค่ะ โดยพระครูสิริจริยาภรณ์พร้อมคณะผู้รักลิง ได้ร่วมกันนำอาหารที่ได้จากการทอดผ้าป่าอาหารลิง ประเภทผักผลไม้นมเปรี้ยว เข้าไปเลี้ยงลิงถึงในกรงสามกรง และยังรวมถึงกรงสำรองชั่วคราว ที่มีการนำลิงบ้านพักเก่า สำนักงานกองประปาเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าไปอยู่ใหม่อีกด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ